โค้ชอุ้มปิยกุลแก้วน้ำค้างนะคะได้นำทัพนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์เอเชียลงอุ่นเครื่องกับทีม วี ไอ พี จันทบุรีค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสู้ศึกใหญ่ชิงแชมป์ซีเกมที่เมียนมาในปลายปีนี้ค่ะ
บรรยากาศในช่วงเย็นวานนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีมีนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์เอเชียลงยืดหยุ่นร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมลงอุ่นเครื่องกับทีม วี ไอ พี จันทบุรีซึ่งเกมนี้โค้ชอุ้มนาวาโทปิยกุลแก้วน้ำค้างหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนำทัพนักเตะลงอุ่นเครื่องกันแบบฟูลทีมไม่ว่าจะเป็นแผงหลังอย่างวารุณีเพชรวิเศษแดนกลางส่งนภัสศรีเสริมสุนิสาสร้างไทยสงฆ์รวมทั้งหัวหอกอย่างนิสาล่มเย็นและธนีการแดงดาน้องสาวของธีรศิลป์แดงดากองหน้าตัวเก่งทีมชาติไทยรวมลงสนามการแข่งขันแมตช์อุ่นเครื่อง ขณะที่ทีม วี ไอ พี จันทบุรีลงสนามในชุดสีเหลืองนำโดยนายเกียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นกัปตันทีมนำหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการทนายความและผู้บริหารสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีร่วมการแข่งขันเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมอุ่นเครื่องให้กับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนานเปิดเกมแรกเข้าใส่กันอย่างสนุก สำหรับทีมแม่เนื้อนิ่มไทยหรือนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์เอเชียมีแมตช์การแข่งขันสำคัญในปลายปีนี้ถึงสามทัวร์นาเมนต์ประกอบด้วยปลายเดือนสิงหาคมนี้จะลงทำการแข่งขันในศึก เอ เอฟ เอฟ Women Championship สองพันสิบสาม ที่ประเทศเมียนมาต่อด้วยการแข่งขันซีเกมที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาและการแข่งขันใหญ่สุดคือเอเชียนคัพรอบแปดทีมสุดท้ายแต่ปัญหาใหญ่ในขณะนี้คือผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามการแข่งขัน
สำหรับการมาในวันนี้ของผมนะครับในนามตัวแทนสมาคมฟุตบอลไทยนะครับท่านวรวีมะกุดีเป็นนายกนะครับแล้วก็มีท่าน นวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็อาจารย์ชันวิทย์เป็นผู้ช่วยและผมเองนะครับนาวาโทปีกุลน้ำค้างเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนมาและคณะทีมงานนะครับซึ่งมาวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยทีม วี ไอ พี จังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งมีท่านรองผู้ว่าเกียงเดชนะครับท่านนำทีมมาในวันนี้แล้วก็ในครั้งนี้ที่มาได้จริงๆแล้วนะครับต้องขอขอบคุณท่านเลขาโต้งเลยนะครับที่ที่ประสานงานแล้วก็อาจารย์ไก่ครับที่ประสานงานกับตัวคณะตัวผมเองแล้วก็ทีมงานมาเล่นฟุตบอลแมตช์แมตช์กระชับมิตรวันนี้ครับตอนนี้เราต้องบอกเลยครับว่าความพร้อมเนี่ยค่อนข้างจะในส่วนทีมนะครับมีปัญหาอย่างยิ่งเพราะหนึ่งเราสูญเสีย ทีมชาติไปสามคนเลยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเราไปหมดเลยพิสมัยสอนสายผ่าเข่านิสาลมเย็นหมอรองกระดูกแตกนะครับแล้วก็ธนิการแดงดาซึ่งเป็นน้องทีมสีแดงดามือสามก็ข้อเท้าตอนนี้หลวมนะครับไม่ซึ่งฝึกซ้อมไม่ได้รอสามคนนี้อยู่นะครับซึ่งซึ่งยากมากในการทัวร์นาเมนต์ซึ่งมี กลางปีนี้นะครับปลายสิงหาต้นกันยานี่คือแมตช์ เอ เอฟ เอฟ ที่ไปแข่งที่ ชิงแชมป์อาเซียนที่พม่าซึ่งพม่าเป็นเจ้าภาพแล้วก็ปลายปีเป็นเป้าหมายสำคัญเลยในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่พม่านะครับซึ่งเล่นที่ประเทศที่ที่กรุงมันดาเลย์นะครับและสุดท้ายเป้าหมายหลักเลยการที่เราได้เข้ารอบสุดท้ายในการเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายซึ่งเอาห้าทีมไปเล่นฟุตบอลโลกในแคนาดาในสองปีข้างหน้าอันนั้นคือเป้าหมายหลักจริงๆเลยเราก็ต้องพยายามที่เอาเด็กเยาวชนเนี่ยนะครับมาหาประสบการณ์ในต่างจังหวัดในครั้งนี้ครับ บอกกันจริงๆเลยนะครับทีมชาติหญิงชุดนี้ผมว่าแตะใกล้ฟุตบอลโลกมากที่สุดนะครับแตะค่อนข้างจะใกล้เพราะเราหนึ่งในแปดแล้วเอาห้าทีมไปในครั้งนี้นะครับซึ่งยักษ์ใหญ่แน่นอนอยู่แล้วญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนออสเตรเลีย นะครับ แล้วก็เกาหลีเหนือนี่โดนแบนเพราะฉะนั้นทีมที่ห้าเนี่ยมีโอกาสเราก็ต้องแย่งกับพม่าเวียดนามซึ่งพม่าเวียดนามตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเขาแข็งแกร่งมากแล้วก็ค่อนข้างจะจะซ้อมกันมานานเกาะกลุ่มมาเป็น สามสี่ ปีแล้วครับ
นอกจากนั้นในช่วงเที่ยงวันนี้สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรียังได้นำนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์เอเชียร่วมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจันทบุรีที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและศาลหลักเมืองจันทบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ฝึกสอนและนักฟุตบอลก่อนทำศึกใหญ่สามทัวร์นาเมนต์หลักตั้งแต่ปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า